ຄືເຈັບຄັກແທ້ວ່າ ໂອ້ ຄືເຈັບຄັກແທ້ວ່າ ໂອ້ ຄືເຈັບຄັກແท้ວ່າ ມັນເຈັບໄປທາງຫົວໃຈດວງນີ້ ໂອ້ ຄືເຈັບ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ เป็นเพลงใหม่ของน้อง BIGPOM นะคะ เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเพลงคือเว้าแบบนั้นนะคะ คือเว้าแบบนั้นนะคะ เพลงจะเพราะนะคะ จะสนุกแค่ไหนแล้วก็จะได้ข้อคิดดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะ เพลงคือเว้าแบบนั้นนะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ กำลังทำอะไรกันเนาะหนุ่มๆ สาวไอายแบกึบอ
คนเจ้าบอกบ่อยากจะไปต่อ เพียงฮักอย่างเดียวเจ้าว่ามันบ่พอ ความฮักที่
น้อง BIGPOM นะคะ
เป็นคนก่อ ฝากเขาฮับเจ้าไปดูแลต่อไป จื่อได้บ่ตอนเรียนอยู่ม.ปลายเฮาสองคนเคยให้สัญญาใจมาตอนนี้จิตใจเป็นจังใดจะบ่คือเก่า มาวันนี้เจ้าบอกว่าเลิกกันคำสัญญาของเฮามันแปรผัน เอาผู้สาวเจ้าคือเว้าแบบนั้นออกมา คือว่าจังซั่นล่ะ เป็นหยังคือเว้าแบบนั้นล่ะ จะลืมหมดแล้วคำสัญญา ใสว่าเจ้าสิฮักกัน คือว่าจังซั่นล่ะ เป็นหยังคือเว้าแบบนั้นนา บ่สนบ่สาความรู้สึกกันเลยแม่นบ่ คันเขาฮักจริงอ้ายก็ดีใจนำ ถ้าเขาถิ่มเขาปะก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ที่เว้าแบบนี้บ่ได้ตอกย้ำ บ่อยากซ้ำเติม อยู่กับเขาถ้าคิดว่าเขาดี อยู่กับอ้ายเงินคำบ่ค่อยมี ก็เข คนรวยคนสวยเลยแลนนี้จะทิมอ้ายไปก็เลยเจ็บใจอยู่แบบนี้ คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้
โอ๊ยอกหักก่อนวันวาเลนไทน์นะคะ <chuckles>
คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้ คือเจ็บคักแท้ว่ามันเจ็บไปทางหัวใจดวงนี้ คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้คือเจ็บคักแท้ว่ามันเจ็บไปทางหัวใจดวงนี้ เจ็บคักอยู่แต่บอกไผบ่ได้เจ็บเกือบตายก็บอกไผบ่ได้ จะเปลี่ยนไปจะบ่คือเก่าก็ฮู้ดีว่าถึงเวลาต้องจบความมาเขาหยดน้ำตาแล้วออกมาก็บ่ช่วยบรรเทาเจ็บครั้งนี้มันบ่ตายแล้วก็จะทนเอาค่อยเกือบล้มทั้งยืนในวันที่ฮู้ความจริงได้แต่นั่งเช็ดน้ำตาเวลาที่ถูกเจ้าทิ่มบ่จื่อคำสัญญาในหัวใจผู้หญิงเสียว่าจะฮักกันไปจนตายแต่ผลสุดท้ายเจ้ากลับมาทิ่มกันตลอดไปมันบ่มีดอกเขาเพียงมาพักใจเขาเพียงมาหลอก ตอนที่เข้ามาเขาก็บอกหาพอเวลาผ่านไปจากพักแล้วเขาก็บอกลา เป็นอย่างคือเว้าแบบนั้นล่ะจะลืมหมดแล้วคำสัญญาใส่ว่าเจ้าสิหากัน คือว่าจังสั้นล่ะเป็นอย่างคือเว้าแบบนั้นนะบ่สนบ่สาความรู้สึกกันเลยแม่นบ่ คันเขาฮักจริงไงก็ดีจะนำถ้าเขาทิ่มเข้าปากก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่เว้าแบบนี้บ่ได้ตอกย้ำบ่อยากซ้ำเติม อยู่กับเขาถ้าคิดว่าเขาดีอยู่กับอ้ายเงินคำบ่ค่อยมีกับเขาคนรวยคนสวยเลยแลนนี้จะทิมอ้ายไปก็เลยเจ็บใจอยู่แบบนี้ ความจริงไงก็เสียใจถือตัวถือตัวบ่คือถึกเลขได้ว่าซั่นบ่อยากอยู่เจ้าก็ต้องไป
โอ๊ยผู้บ่าวใหม่มารับแล้วนะคะ
หมดหนทางจะดึงเจ้าไว้ คำสั้นๆแต่เจ็บจนเกือบจะขาดใจ คนน่ะฮักนี่เล่นนิสัยอันตรายจะจำไว้จะจำไว้ คือว่าจังสั้นล่ะเป็นอย่างคือเว้าแบบนั้นล่ะจะลืมหมดแล้วคำสัญญาใส่ว่าเจ้าสิหากัน คือว่าจังสั้นล่ะเป็นอย่างคือเว้าแบบนั้นนะบ่สนบ่สาความรู้สึกกันเลยแม่นบ่ คันเขาฮักจริงไงก็ดีจะนำถ้าเขาทิ่มเข้าปากก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่เว้าแบบนี้บ่ได้ตอกย้ำบ่อยากซ้ำเติม อยู่กับเขาถ้าคิดว่าเขาดีอยู่กับอ้ายเงินคำบ่ค่อยมีกับเขาคนรวยคนสวยเลยแลนนี้จะทิมอ้ายไปก็เลยเจ็บใจอยู่แบบนี้
แล่นหนีเรียบร้อยแล้วนะคะนั่งรถหายจ้อยเลยค่ะ
คือเจ็บคักแท้ว่า
<chuckles>
โอ้คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้คือเจ็บคักแท้ว่ามันเจ็บไปทางหัวใจดวงนี้ คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้คือเจ็บคักแท้ว่าโอ้คือ เจ็บคักแท้ว่า มันเจ็บไปทางหัวใจดวงนี้ เป็นหยังคือเว้าแบบนั้นนะจะลืมหมดแล้วคำสัญญาใส่ว่าเจ้าสิฮักกัน คือว่าจังซั่นล่ะเป็นหยังคือเว้าแบบนั้นนะ บ่สนบ่สาความรู้สึกกันเลยแม่นบ่
คือเว้าแบบนั้นนะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย ทั้งเพราะทั้งเศร้านะคะ น่าสงสารมากเลยผู้สาวทิ่มไปแล้วนะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์หายจ้อยเลยค่ะ เพราะมากเลยนะคะ เป็นเพลงใหม่ของน้อง BIGPOM นะคะ เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้นี่เองเลยนะคะ เพราะมากเลยนะคะ แล้วก็ MV นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สถานที่ถ่ายทำก็คุ้นตากันดีนะคะ นั่นก็คือเป็นบ้านของโสภณานะคะเพิ่ง ก่อสร้างนะคะ ก็ ยังไงเจนนี่ก็ฝากติดตามผลงานของน้อง BIGPOM เอาไว้ด้วยนะคะ BIGPOM นะคะ ฝากผลงานน้องเอาไว้ด้วยนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ เพลงที่ปล่อยออกมานะคะ ก็ปล่อยในช่องของ BIGPOM เจนก็ฝากเข้าไปติดตามผลงานน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอยากให้เจนนี่นะคะ reaction เพลงไหน ชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเจนจะพยายาม reaction ให้นะคะ เพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้เจนก็จะทยอย reaction ให้นะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย